สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนจ้า มื้อนี้คือเก่าจ้ะมื้อนี้วันเสาร์สวัสดีเช้าวันเสาร์จ้ะ พ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็คือเก่าจ้าทำงานชีวิตผู้ใช้แรงงานนะจ๊ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เป็นจั่งใดจ้ะอากาศอยู่บ้านหนาวบ่ตอนเช้ามันจะเย็นๆจ้ะสองสามมื้อแล้วจ้ะ อากาศมันหนาวลงนะจ๊ะเนาะสวัสดียามเช้าฟังเสียงนกจ้ะพี่น้องจ๋า นกเขาก็ตื่นแล้วนะจ๊ะเนาะ เฮาก็ตื่นนกก็ตื่น นกมันก็ออกจากห้างจ้ะก็คือพวกเฮาแหละจ้ะตื่นขึ้นมาก็ออกจากห้างไปหาอยู่หากินเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนจ้ะ จ้ามื้อนี้เช้าอีแหละหน่อยก็ตื่นขึ้นมา มารอรถไปทำงานคือเก่าจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้านี่จ้ะ พูนจ้ะรถสิมาทางผลนะจ้ะเนาะอีแหละหน่อยก็รออยู่อีกฝากหนึ่งจ้ะ ตื่นกันยังจ้าตื่นขึ้นมา หาหยังอุ่นๆกินเนาะจ้ะเนาะหากาแฟกาแฟหาโอวัลตินจ้ะบำรุงร่างกายเพราะว่า อากาศมันหนาวลงเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนจ้ะบรรยากาศเย็นลงจ้ะ นี่แหละจ้ะ ต่างคนต่างออกจากห้างต่างออกหาอยู่หากินกันเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้ลุงเฮานี่ตื่นเลย นี่จ้ะ แสงพระอาทิตย์กำลังสิขึ้นแล้วนะจ้ะเนาะเสียง ยามเช้า นี่แหละจ้ะบรรยากาศนะจ๊ะเนาะเสียงนกเสียงกาฮ้องพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนจ้ะ ดูน่ะจ้ะแสงอาทิตย์ฟังผลกำลังสิขึ้นจ้ะพ่อแม่พี่น้อง อากาศเย็นๆ ตื่นขึ้นมาสูดอากาศกันจ้ะ อากาศที่สดชื่นเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ บรรยากาศยามเช้า อากาศเย็นๆ ไผตื่นก่อนก็ได้เวียกหลายอย่างนะจ๊ะเนาะ นี่จ้ะ เช้าอากาศเย็นๆ แต่ว่ากลางวันก็ ลมดีอยู่จ้ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนจ้ะ ก็บ่ค่อยร้อนนะจ๊ะเนาะช่วงนี้เนาะเพราะว่าอากาศมันเย็นจ้ะรักษาสุขภาพในเด้อที่โรงงานคนป่วยหลายหลายทั้งไอทั้งไข้ทั้งไอนะจ๊ะเนาะ อากาศเปลี่ยนจ้ะเดี๋ยวก็ร้อนเดี๋ยวก็หนาวจ้าหากชอบก็กดไลค์ถูกใจกดแชร์ฝากช่องให้แน่เด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนจ้ะเดี๋ยวมื้ออื่นวันหยุดสิพาไปเที่ยวไสเนาะ ไปเที่ยวนะจ๊ะเนาะอีแหล่ไปทำงานกันจ้ารถอีแหล่น้อยมาแล้ว